โอ้โห สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่าน เจอกันอีกแล้วกับข่าวร้อนที่คุณไม่ต้องอ่าน มาดูสถานการณ์ที่ชายแดนตะวันออกกันบ้างครับ ต้องบอกว่าจับอีกแล้วครับ กองกำลังบูรพาโดยเฉพาะ ชก. คลองหาดทำงานกันหูดับตับไหม้ ล่าสุดที่อำเภอคลองหาดจังหวัดสระแก้ว ชุดควบคุมกรมทหารพรานที่ 13 หน่วยเคลื่อนที่เร็ว หน่วยเฝ้าตรวจชายแดน ระดมกำลังเดินเท้าลาดตระเวนอย่างเข้มข้น เพื่อสกัดกั้นทั้งอาชญากรรม และการลักลอบนำเข้าแรงงานเถื่อน และในระหว่างที่เจ้าหน้าที่ออกตรวจบริเวณพื้นที่ทำกินของชาวบ้านบ้านเขาดิน ก็ไปเจอเข้ากับกลุ่มบุคคลต้องสงสัย ซ่อนตัวอยู่ในป่า พิกัดชัดเจนครับ เจ้าหน้าที่ส่งสัญญาณให้หยุดเพื่อตรวจค้น และผลปรากฏว่าเจอเต็มๆ แรงงานชาวกัมพูชาจำนวน 9 คน เป็นชาย 6 คนและหญิง 3 คน แน่นอนครับ เมื่อตรวจสอบเอกสาร ไม่มีเอกสารแสดงตน ไม่มีเอกสารการลงทะเบียนแรงงานต่างด้าวสามสัญชาติที่ถูกต้องเลยแม้แต่คนเดียว เข้าข่ายลักลอบเข้าเมืองชัดเจนครับ ปฏิบัติการครั้งนี้แสดงให้เห็นว่าเจ้าหน้าที่ชายแดนของเราไม่เคยหย่อนยาน พวกเขาเฝ้าตรวจตลอด 24 ชั่วโมง เพื่อรักษาความมั่นคง และป้องกันการลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมาย ที่อาจนำมาซึ่งปัญหาอีกมากมายตามมา ตอนนี้แรงงานชาวกัมพูชาทั้ง 9 คน ถูกควบคุมตัวส่ง สภ.คลองหาด เพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไปเรียบร้อยแล้วครับ คุณผู้ชมคิดเห็นยังไงกับการลักลอบเข้าเมืองแบบนี้ คอมเมนต์เข้ามาด่วนๆ เลยครับ อย่าลืมกดไลค์ และที่สำคัญกดติดตาม 28HB NEWS ไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวร้อนทุกพื้นที่ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ